เคาะแล้วเลขเด็ดหวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองเน้นเลขธูปงวดนี้ ลุ้นหวยไปพร้อมกัน ปล่อยมาแล้วเลขธูปหวยแอดลือลั่นสนั่นเมือง สามสิบ ธันวาคม หกสี่ คอหวยและนักเสี่ยงโชค ตามด่วนงวดนี้คัดมาแล้วปล่อยมาเน้นๆ สามตัวตรงๆ ก่อนโค้งสุดท้ายมาถึงหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สามสิบ ธันวาคม หกสี่ กลุ่มเลขเด็ดที่คอหวยและนักเสี่ยงโชค ให้ความสนใจจำนวนมากคือเลขเด็ดหวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองทุกๆงวดปล่อยเลขเด็ด ชุด สิบหก ตัว ให้คอหวยและนักเสี่ยงโชค ได้ลองตามเสี่ยงโชคไปด้วยกัน ซึ่งงวดนี้พิเศษกว่างวดไหน หวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองมีการปรับสูตร เพิ่มเติมเน้นแต่เลข แปด ตัว เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจ ของเหล่าคอหวย ล่าสุดแอดลือลั่นสนั่นเมืองก็ออกมาปล่อยเลขธูป สุดเต็ม สาม ตัวตรงอีกครั้งก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ที่จะประกาศผลผู้โชคดีอีกครั้งซึ่งเลขธูป สาม ตัวตรง งวดนี้ปรากฏออกมาเป็นเลข สองเก้าห้า ซึ่งก็สามารถตีเลข สอง ตัวตรงเพิ่มเติมได้ดังนี้ สองเก้า สองห้า เก้าห้า ห้าเก้า เก้าสอง ซึ่งสามารถติดตามดูในคลิปได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bright Today